ลุยโลดไหนในเนี่ยไอตัวแค่นี้เนี่ยนะ โอ้ไอบอสอ่อนอ้าวเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมก้อง attempt z นะครับผมกับเกม Portal Knight นะฮะตอนนี้ก็มาถึง part ที่ 5 แล้วนะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราได้ทำฟาร์มนะฮะฟาร์มของเราโอ้โหฟาร์มเราโตหมดแล้วนะครับผมโอ้โหเป็นต้นไม้ขึ้นมาเลยนะครับนี่มันผลอะไรวะเนี่ยแล้วมีเมล็ดพันธุ์หนึ่งอันหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยมันไม่โตอ่ะอันนี้มันเมล็ดอะไรเนี่ยทำไมเมล็ดนี้ไม่โตอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บเกี่ยวนะฮะอันนี้เห็ดนี่โตไหมเนี่ย ตอนนี้ได้เห็ดแล้วก็ได้สปอร์นะครับผมได้เห็ดแล้วก็ได้สปอร์แสดงว่าตัวนี้โตนะเห็ดต้นนี้โตนะครับแล้วก็ต้นนี้ครับต้นเบอร์รี่นะครับต้นเบอร์รี่รู้สึกว่าต้องการอย่างมากเลยเพราะว่าเอาไปทำยานะครับแล้วก็ต้นนี้มันไม่โตเลยอ่ะมันต้นอะไรวะเนี่ยมันเมล็ดรูบี้ไม่โตเลยอ่ะทำไมมันไม่โตเนี่ยเมล็ดฟักทองก็ไม่โตนะครับเพราะว่า มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่คนละ map หรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าโตนะใช่ไหม เมล็ดข้าวสาลีนะครับปลูกได้ถือว่าปลูกใน map นี้ได้นะครับแล้วก็ต้นไม้พวกใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นะครับผมนะฮะโอ้โห นะฮะโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับแสดงว่าเราต้องทำยังไงอ่ะเราถึงจะปลูก map นี้ได้อ่ะเราต้องไปขุดดินอยู่ map นั้นมาแล้ว <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> แล้วไปขุดดินมาเลยเหรอโอ้โหชิบหายละหรือว่าต้องใช้ทรายปลูกวะ ใช่ไหม นะครับผมเดี๋ยวเราต้องค่อยๆทยอยลองไปนะครับต้นนี้ก็ปลูกได้นะครับอันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย เก็บปั๊บเมล็ด emerald thorn <laughs> ใช่ไหม โอ้โหชิบหายแล้วก็ฝ้ายเราก็โตอยู่นะครับผม ถือว่าผลผลิตดีเยี่ยมแล้วก็บางอันก็ไม่โตเสียดาย ได้จังเลยนะครับแสดงว่าเราต้องไปทำฟาร์ม ใน map อื่นอีกใช่ไหมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บฝ้ายก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้หมด โอเค เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เหลาหมดที่เหลาหมดนะครับที่ลับคม คราฟเลย คราฟเยอะๆคราฟจนหินหมด นี่มันใช้หินหนึ่งอันต่อหนึ่งแท่งนี่หว่าโคตรดีเลยนะครับมาฟริงซ่อมเนี่ยซ่อมจอบก่อน นะครับโอเคเก็บฝ้ายกันนะครับ เฮ้ยของเต็มอีกแล้ว โอเคเราจะไปปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับพวกนี้ นะฮะมันจะได้ไม่เกะกะ มันจะได้ไม่รกนะครับโอเค ไปเราจะได้เก็บพืชพันธุ์อย่างสบายใจ โอเคปลูกเรียบร้อยนะครับฝั่งนั้นนะครับก่อนอื่นเราต้องเก็บข้าวสาลีเราก่อนนะเก็บ ไม่ใช่ข้าวสาลีดิผ้าฝ้ายเก็บผ้าฝ้ายก่อนครับเผื่อจะได้เอาไปทำชุดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าใช้แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราชุดขั้น2ต่อไปไม่รู้ว่ามันยังจะใช้ผ้าฝ้ายอยู่หรือเปล่านะครับนะฮะตอนนี้เราใช้ชุดก็ขั้น2นี่ว่านะครับถ้าเราใช้ชุดขั้น3นะฮะไม่แน่ใจว่าจะใช้ฝ้ายเยอะหรือเปล่านะครับเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮอนโลฮอนโลอ่ะฮอนโลฮอนโลอ่ะฮอนโลอ่ะโอ้โหธนูเราแรงมากนะครับนะโอ้โหเมล็ดฝ้ายโคตรเยอะเลย เมล็ดฝ้ายเยอะมากเลยนะครับก็รู้สึกว่าถ้าเราปลูกแล้วเราจะได้เมล็ดทวีคูณขึ้นมาอีกนะครับผมนะฮะจะขยับขยายสายพันธุ์ได้เยอะมากเลยนะฮะ โหดูดิ โอ้เมล็ดฝ้ายเรา50กว่าอัน <laughs> จะไปปลูกที่ไหนดีวะเนี่ยโอเคเอาของไปเก็บก่อนนะครับผมนะฮะอ่ะต่อไปนะครับวันนี้นะครับนะฮะเราเคลียร์แปลงเสร็จแล้วนะครับเราจะไปเปิด map นะครับเพื่อที่จะไปตีบอสกันนะครับจะได้เปิด warp ขยับขยายไปอีกนะครับเพื่อที่จะหาเหล็กนะครับมาทำชุดขั้นต่อไปนะครับแล้วก็เห็นแท่นตรงนั้นไหมเป็นเหลี่ยมๆเรียบๆเลยไม่ใช่อะไรนะครับผมไปปูไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมไปปูไว้เพื่อที่จะทำบ้านนะครับผมนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ทำหรอก <laughs> เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์เรายังไม่พร้อมเลยนะครับอ่ะ นี่โอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมแบบแบนเรียบเลยผมปรับพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ถางออกเรียบร้อยนะครับโล่งโจ้งเหลือแต่บ้านสวนเรานะครับ นะฮะโอเคไปเก็บของกัน โอเคนะครับน่าจะเคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือผมเหลือไว้แค่ นี่นะครับผม น้ำกับเบอร์รี่นะครับผมเราจะได้ craft ยานะครับผมตอนนี้ยาเรามี9อันแล้วนะ อ่ะลอง craft ยาสิยานี่มันต้องใช้ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ลูกระเบิดน้ำ โต๊ะงานฝีมือนักธนูเอาไปทำอะไรเนี่ยลูกระเบิดน้ำโอเคโอ้โหมันใช้น้ำตั้ง4อันเลยนะโอเคลอง craft เล่นๆก่อนนะอันหนึ่งนะครับนอกนั้นเราจะไป craft เลือดกัน โอเค เอาเยอะๆเลย มีเลือดกินละสบายใจนะครับก่อนอื่นไปดูไหนลูกระเบิดน้ำโอเคนะครับผมไปนะครับเราจะไปยัง map ไหนนะครับ ดูก่อนมันเริ่มจาก map ไหนวะmap 5นะครับ เราจะได้ หา warp แล้วก็ลงไปหาบอสเลยนะครับผมนะฮะไปแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะไป มาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นเราเปิดประตูมิตินี้มันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูข้างในนะครับผมเข้าไปดูเขาเรียกว่าอะไรฮะ dungeon นะไปดู dungeon นะครับข้างในนี้นะครับนะเผื่อมันจะมีประตูมิติอีกบานหนึ่งนะครับเพราะว่า part ที่แล้วเราเปิดออกไปแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เจอเลย นะครับมันไปพาไป map ไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเคนะครับเราจะไปดูใน dungeon ดีกว่านะครับผมนะฮะไป เราต้องไม่เข้าตามต่อออกตามประตูเจออะไรพังได้พังก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ลง
Chonten knapote.
สวัสดีอัศวินผู้กล้าอันนี้ทหารยามแฮกเตอร์นะครับ เจ้ามีธุระอะไรเหรอพูดคุยดิ
Prochena to konche.
หลังจากการแตกสลายใหญ่ศัตรูก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น เจ้าจะช่วยข้ากำจัดเกเซอร์สายฟ้าที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้ไหม ตอบรับจัดไปขอบคุณมากอายุข้ามากขึ้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนก่อนแล้วลุงแก่แล้วนั่นเองนะครับผมไปจัดการเอาชนะเกเซอร์สายฟ้า5ตัวนะครับมีกองเฮ้ยเฮ้ย
Tunchewa.
เฮ้ยระเบิดน้ำ ปาระเบิดน้ำ เฮ้ยน้ำมันไหลลงไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยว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 ลองปาแล้วเมื่อกี้นี่กดผิดไปเผลอไปปาระเบิดน้ำนะครับนี่ไงโอ้โหน้ำน้ำน้ำ <laughs> โอ้โหน้ำไหลน้ำไหลโอ้โหน้ำนี่ยังกับไมค์คราฟเลยใช่ไหม ไม่สนใจอ่ะเอานี้ก่อน <laughs> เอากระถางเอ้ยน้ำมันมากองข้างล่างหมด <laughs> น้ำมันมากองข้างล่างหมดเลยนะครับผมแสดงว่าถ้าเราจะทำน้ำตกนี้เราต้องคราฟไปเจ้าตัวนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยตะแกรงหน้าต่าง dungeon อันนี้หน้าต่างเหรอโอ้โหอันนี้ประตูนะครับ ประตูบานเดียวทำไมมันมืดจังอะโหล มืดมากไม่เห็นใครเลยนะครับผมแล้วก็มีอันนี้อะไรอันนี้ดิน อันนี้ประตูครับนะฮะประตูนี้สามารถเอาไปขายได้นะครับเอาไปขายไปซื้อแมว <laughs> เราต้องปล้นอย่าให้เหลือทหารผู้ล่วงลับเหรอ dungeon นี้พี่ขอเกเซอร์ครับเกเซอร์สายฟ้าโอ้โหเกเซอร์ไม่เป็นไรครับเรามียาเติมครับวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยพวกรูปปอกรูปปั้นนี่เก็บให้หมดเก็บไปแต่งบ้านกัน <laughs> เก็บไปแต่งบ้านกันนะครับผมแล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะครับ ขายเอาไปซื้อของได้นะครับผมเราต้องเก็บให้หมด ขาปล้นมาแวว ขาปล้นมาแววปล้นประตูด้วยนะฮะรูปปั้นนี้ไปแต่งบ้านด้วยไปขายด้วย <laughs> หวังว่ามันคงจะไม่เต็มนะอันนี้รูปปั้นหรือเปล่า มาแอบมุมๆอยู่เนี่ยเก็บให้หมด <laughs> อุ้ยโคมไฟครับ โคมไฟก็เอาไปถือครับไปถือไม่ใช่อะไรหรอกมันมืดไงบางที่มันมืดเกินไป อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้โคมไฟเหมือนกันครับ เก็บไป อย่าให้เหลือโอ้โหโอ้โห เห็นรูปปั้นแล้วมันสบายตาจริงเลยอ่ะ <laughs> ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองต้องกอบโกยต้องกอบโกยไอ้เดี๋ยว ทหารผู้ล่วงลับโอ้โหมันโอ้โหมันอึดจังอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหต้องหลบอย่างเซ็กซี่ level up ครับผมนะฮะอันนี้ นี่ก็กรงใช่ไหมเนี่ยเก็บไปกรง dungeon แนวตั้ง ไฟก็เอา ไฟก็เอาดันมืดเลยชิบหาย อันนี้ก็เอา นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยโว้ยเหวนั่นน่ะ เอา ตีแล้วตกลงไปในเหว ไอ้บ้าไม่ได้ของเลย คอยเกเซอร์เกเซอร์ เกเซอร์เกเซอร์สายฟ้าสายฟ้าโอ้โหเป็นธาตุสายฟ้าบ่งบอกด้วยนะครับนะฮะไปตายไป ไม่ขนามือพี่หรอก <laughs> จะขำแต่งี้ทำไมวะเนี่ยโอเคเก็บไปหมดนะครับน้ำพงน้ำพุ อะไรวะเนี่ยข้างล่างเนี่ยเหวเหรอ อันนี้ดินนะครับดินนึกว่าเหวตีลงไปเป็นเหวนี่เงือบเลยนะโอเค เอ้ยเกเซอร์อีกแล้วแกอีกแล้วแกอีกแล้วโอ้โหเจ็บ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 อ๋อ อ๋ออ๋อสองตัวสองตัวบ้าละ โอเคโอเคเรียบร้อยนะครับเจอธนูโหดเราเข้าไป นะฮะ กองไฟเอาหมดรูปปงรูปปั้นอย่าให้เหลือ <laughs> ขาคน นะรูปปั้นอัศวินอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีข้างล่างด้วยอ่ะอันนี้เป็นห้องลับเหรอ แล้วมันไม่มีประตูไปแล้วนะครับมันมีแต่ลงไปข้างล่างอ่ะเราจะลงไปไหมถ้าเราลงไปเนี่ยเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับถ้าขึ้นนี่ค่อยต่อหินออกมาเอา นะครับเก็บนี่ก่อนนะ ไปแล้วปึ๊บอะไรเนี่ยว้ายเดี๋ยวทหารผู้ล่วงลับต่อหน้าต่อตาโอ้โหห้องแคบด้วยแคบด้วยล็อกหลบล็อกหลบ1 1โอเคเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในกรงด้วยอ่ะ ใช่ไหม มีไหมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นมีอะไรอยู่ข้างในกรงด้วย ไม่มี <laughs> ตาฝาดไปเองโอเคนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีทางออกฮัลโหล โอ้โหสองตัวเดี๋ยว โอ้พระเจ้าอ๋อเกเซอร์ด้วยสามตัว ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้โหดีไม่โดนเรามันระดับตำนานขาหลบระดับตำนานอย่ามามีเรื่องกับพี่ โอเคนะครับโหได้ประตูมิติสีเหลืองโคตรเยอะเลย นะครับ แล้วจะไปเอาธนูไปยิงทำไมเนี่ย โอเคอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นบล็อกหินธรรมดาเหรอแล้วจะทำเป็นช่องเพื่ออะไรเนี่ยลองขุดดูครับ บล็อกหินโบราณสถาน ธรรมดาธรรมดา อันนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้คือใครฮัลโหล คุณลองคุยหน่อย ทหารยามเฮกเตอร์เยี่ยมเลยแถวนี้น่าจะสงบขึ้นพอสมควร นี่คือรางวัลสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าเอาคุณลุงที่คุยอยู่ข้างบนนี่หว่าลงมาตอนไหนวะเนี่ย โหอะไรเนี่ย ได้ EXP นะครับจบภารกิจ คริสตัลพลังงานนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมี น้องเขียด <laughs> มีกบน้อยด้วยกบสีน้ำเงินนะครับผมกองฟางก็เอากองฟางก็เอา นะครับผมตอนนี้เราไอ้เจอรี่ เราได้น้องใหม่แล้วนะครับเราได้กบใช่ไหมเมื่อกี้ ให้ใส่กบเลยเนี่ยไงกบสีน้ำเงินสวมใส่ <laughs> ไอ้เจอรี่ออกมาเลยเนี่ย เกโดเกโด <laughs> เกโดเกโด คือมึงมีประโยชน์อะไรไหม <laughs> นอกจากการเดินตามเนี่ยพวกเองเนี่ยฮะโอเคในนี้นี่มืดมืดสนิทเลยไม่มีอะไรเลยนี่ห้องที่เราออกมาใช่ไหมเนี่ย แล้วเราจะไปทางไหนต่ออ่ะ หมดแล้วเหรอ อ้าว ตันแค่เนี้ย ไม่มีหมดแล้วเราต้องกลับไปใช่ไหมกลับไปมือเปล่า โอ้โดนลุงหลอก คุณลุงทำไมคุณลุงทำอย่างเงี้ย ปะโถเอ้ยโอเค นะครับตามหาประตูมิติต่อนะครับเพราะว่าด่านนี้มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทองแดงด้วยนะครับผม นะฮะ นั่นไงประตูมิติอันนั้นเราเปิดหรือเปล่าเราเปิดแล้วใช่ไหม โอ้แล้วเดี๋ยวมันมีออกแดงด้วยอ๋อหัวหน้ากรัน หัวหน้ากรันไม่ใช่ไอ้กรันเขาเขียวนะโอ๊ยโอ๊ยตก อย่า ล็อกหลบเป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้โหได้ประตูชิ้นส่วนมิติมาแล้วนะฮะตอนนี้ผมว่าดินนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เอาไว้เวลาเราขึ้นไม่ได้ดิเอามาต่อพื้นเนี่ย นะฮะหาประตูต่อนะครับผมตัวนี้เราเปิดแล้วนะครับแต่เรายังไม่เข้าใช่ไหม โอเคเดี๋ยว อัศวินฮอลโล่เจ็บเดี๋ยวโอ้ ไอตัวนี้ยิงแรงนะครับแต่ว่ามันจะชอบออกมาตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาหาคุณป้าก่อนเอาของที่เราไปปล้นมาเมื่อกี้นะครับมาขายนะครับบ้านคุณป้าแหว่งหมดละ
Guani guani bondudu chei.
ฟันนี่ จังเกิลโอเค นะครับผมขาย เนี่ยไอของที่เราไปปล้นมาจาก dungeon นะครับกรง dungeon เราไม่ต้องการ อันนี้น้ำพุครับขายให้หมด ขายให้หมด คริสตันเดี๋ยวไปเผลอขายเผื่อได้ใช้ <laughs> มันน่าใช้มากอ่ะโอ้โหกรง dungeon โอ้โหรูปปั้นเราจะเก็บไว้ไหมอ่ะ เก็บไว้สักหนึ่งสองอันนะสองอันสองอันโอเคขายไป อันนี้ก็มี7อันอ่ะ เก็บไว้2อันอ่ะ ขายไป เหลืออะไรอีกโอ้ประตูละ200แค่ โอ้ เก็บไว้2อัน โห800อ่ะน่าจะพอซื้อแล้วมั้งเนี่ย จัดไป ตัวไหนดีเอาแมวดำแมวดำไหมหรือว่าแมวสีเทา โหนกฮูบดำ คางคกสีน้ำตาล หนูขาว หนูขาวเอาแมวดีกว่านะครับแมวดำซื้อโลดนะครับผมมาแล้ว ไหน
Let's go to cheesy.
โอเคนะครับ ไหนอะเจ้าแมว เจ้าแมวน้อยมาแล้วนะครับไอ้ทอม <laughs> เมื่อกี้มีเจอรี่แล้วก็ต้องมีทอมนะครับโอเคนะครับ part ที่แล้วเราเปิดประตูตัวนี้ไว้นะครับแต่เรายังไม่ได้เข้าเลยนะครับมันจะไปโผล่ที่ไหนไปดูกัน โอ้โห โอ้โหปราสาทอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหมีคนอยู่ด้วยแต่ตรงนี้ไม่ใช่ทางไปบอส นะครับ ไม่ใช่ทางไปบอสตรงนี้น่าจะเป็นถิ่นฟาร์มเฉยๆนะครับก็น่าจะไม่มีประตูมิตินะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย golem golem นี่ยิงเป้ามันยิงเป้าโอ้โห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 จุกนี้อีกนาน อ๋อแล้วมันกลายเป็นหินอย่างเงี้ย เราตีอีกได้ไหมเนี่ย เราได้ชิ้นส่วนศิลาประตูมิติสีเหลืองนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างในนี้มีอะไร map นี้มี map มีแร่อะไรบ้างเนี่ย มีถ่านกับหิน <laughs> มีถ่านกับหินแค่เนี้ย นะครับข้างในนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมนะน่าจะมีแค่ monster นะครับแล้วก็บล็อกไม้นะ เป็นภูเขา นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจนะครับนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเดินเล่นนะครับตอนนี้เราไปหาประตูมิติกันก่อน นะครับเราจะไปล่าบอสกันนะครับ กลับ map เดิม ฮะกลับมา map เดิมแล้วตามหาประตูมิติต่อนะครับรู้สึกว่ามันจะมี item ที่ สามารถตามหาประตูมิติได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ นี่ไงเข็มทิศพลังเวท เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ <laughs> โต๊ะงานช่าง2เลยเหรอแต่เรายังไม่ได้อัพนี่ นะครับ ใช่ไหมเรามีแค่โต๊ะงานช่าง1หรือว่าเราอัพแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับผม นะเดี๋ยวเราตามหากันด้นๆสดๆเลย นะครับว้า ฮัลโหลประตูมิติ จงบอกข้าเถิดเอ็งอยู่ไหน <laughs> เอ็งอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนะครับผมโอ้โห ต้องใช้ศิลาสีเหลืองนะครับผมเรามีไหมเนี่ย ชิบหายละเดี๋ยวไปดูของก่อนนะครับผม เรามีอยู่16อันพอไหมเดี๋ยวลองคราฟดูนะครับ น่าจะใช้ เนี่ย ปั๊บโอ้ย โอ้โห ขาดอีก1อันนะครับเราต้องไปล่าเศษ ชิ้นส่วนศิลาประตูมิติสีเหลืองนะครับซึ่งมันได้จาก monster นะครับเราต้องไปล่ามอนกันนะครับอีก3อัน3ชิ้น3ชิ้น นี่ไงเราเจอเป้าหมายเราแล้วมานี่เลยเอง มากันเขาเขียวกันเขาเขียวเหรอนี่ไงไอ้กันเขาเขียวเคยไปแต่เขาใหญ่ฮะเรียบร้อย อู้อะไรเนี่ยหนอนแมกมาจะพ่นไฟได้ด้วยเป็นไง ครบยังมันครบตั้งนานแล้วนี่ว่ะ ครับนะครับปาก โอเค ไหนอะประตูลืมละลืมที่ละ อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม โอเคไปตีบอสกัน ตีบอสกันตีบอสกัน มันจะใช่บอสหรือเปล่า <laughs> เอ้าวางผิดอีก โอเค สีเหลืองเปิด พางรับ หลุมหนอนนะครับ ไป เลเวล10ด้วยนะเราเลเวลอะไรวะ <laughs> เฮ้ยลืมอัพ โอเคจัดหนักให้เด็กเลยนะครับเราเลเวล7นะครับอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีของคุณ 25% ถ้าคุณไม่ได้เคลื่อนไหวแต่เราชอบเคลื่อนไหวอะเมื่อพลังชีวิตของคุณน้อยการ โอกาสหลบหลีก เพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา10วินาทีคุณต้องรอ90โอเคเอานี้ละกันนะครับไป ลุยโลดไหนในเนี่ยไอตัวแค่นี้เนี่ยนะ โอ้ไอบอสอ่อนอ้าวเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ตัวบ้าอะไรเนี่ยเบตาปอสเหรอเองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เองนี่เบตาปอสใช่ไหมเนี่ยหลบก่อนโอ้โหโอ้โหมันพ่นอะไรวะนั่นน่ะพ่นน้ำลายอิวอิวโหต้านทานยิงไม่เข้าด้วยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห นะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวเล็กมีตัวเล็กมันมีตัวเล็กมีตัวเล็กเดี๋ยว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 มีตัวเล็กหนอนแมกมา โอ้ยเจ็บ หรือว่าเราต้องยิงตัวเล็กก่อนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ายิงมันนี้ ขึ้นต้านทานรัวนะครับผมเดี๋ยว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 ไอ้ตัวเล็กมันมาแล้วตัวเล็กมันมาแล้วหลบแป๊บหนอนแมกมาแมกมาเหรอแมกมาต้องจัดการหนอนน้อยก่อนนะครับหนอนน้อยเดี๋ยวค่อยไปลุยหนอนใหญ่ ว้าโอ้โห150บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงข้างหลังข้างหลังฮัลโหล เมื่อกี้นี้มันอยู่แถวโอ้ยไอ้บ้านี่ก็พ่นจังเลย ฮัลโหลเมื่อกี้นี่เจอตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย มันหายไปไหนแล้วอ่ะ โหลอีกตัวนึงไปไหนโอ้อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น ตายไหมตายไหมเรียบร้อย ทีนี้มันล้มแล้วเราก็ต้องใส่ให้ยั้งใส่ให้ยั้งใส่ไม่ยั้งไม่ใช่ใส่ให้ยั้งใส่ไม่ยั้งเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงใส่ท้องนะครับตอนนี้ยิงทำไมไม่ยิงใส่หัวมันเลยวะนะครับติดขี้ไปเด้ติดขี้ไปเด้ ฮึจ้าเสกออกมาอีกน้องแกโอ้โห มีเลือดไปเนี่ยไอ้บ้าเติมเลือดก่อนเลข8เลข8นะครับมาพลังชีวิตเต็มแล้วนะครับโอเค โอเคนี่ไงนี่ไงไอ้หางหนอนหางหนอนอันนี้หางมันใช่ไหมเนี่ยที่มันโผล่มาเนี่ยโอ้หนอนแสดงว่าหางมันนี่เป็นหัวใจ <laughs> หางมันยิงนี่มันจะสลบใช่ไหมทำไมเองต้องเอาหางโผล่ขึ้นมาบนดินด้วยวะไอ้บ้าเนี่ยยิงเข้าไปก่อนนะครับนะอย่างอื่นค่อยว่ากันโอ้ตอนนี้เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วนะครับผม มา มันรอดโอ้โห โอ้ยบ้า150ใครเป็นต้านทานได้ดีที่มันมีหัวใจนะครับนะบนพื้นที่เราเก็บนะครับไหนอะหางมัน หางมันหางมันโหล โหลนั่นไงโอ้ยมันเยอะจังเลยอันนี้หนอนฝุ่นนะครับหนอนฝุ่นต้องยิงออกก่อนยิงออกก่อนยิงเอาเลือดมาแล้วโอ้ย โดนไป70หนอนน้ำแข็งเอ้ยเดี๋ยวหางมันอยู่ไหนอะทำไมเจอแต่หนอนน้อยฮัลโหล เฮ้ยนั่นไงเราเจอแล้วครับเราเจอแล้วเรา อ้าวหายไอ้บ้าหายอีกแล้ว เมื่อกี้นี่ยังโผล่มาอีกเลยเดี๋ยวใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆครับต้องใจเย็นล็อกหลบมือ ช้านะเองอะช้ายิงไปก่อนแล้วยิงไม่เข้าครับมันขึ้นต้านทานขึ้นต้านทานยังไงเจอแล้วเจอแล้วไม่รีรอไม่รีรอ เปลี่ยนเป้าหนอนตัวนั้นนี่ให้ตัวนี้เปลี่ยนเป้าเอาตัวนี้โอ้โหจะตายเอามันหายเลยไม่ทันโอ้โห เกลียดระบบล็อกหน้าจอมากเลย ไปล็อกเป้าทำไมตัวเล็กอาจจะยิงตัวใหญ่เนี่ยเราวนไปวนมานี่ 4-5 รอบแล้วเนี่ยโอเคครับหนอนแมกมา หางมันอยู่ไหนโอ้หางมันอยู่นู่นโอเคครับเราจะไม่สนแล้วเราจะไม่สนหนอนน้อยแล้วจะยิงหนอนใหญ่ นี่ตายไหมตายเรียบร้อยเรียบร้อยนอนไปดิเองนอนไปนอนไปไม่กิน เอาไปกิน90 190ดอกละ190ของพังของพังของพังซ่อมซ่อมมาซ่อมอะไรตอน <laughs> มาซ่อมอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บ้าโอเคมาซ่อมตอนมันนอนเนี่ยนะหายโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยตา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 ยกินเลือดกินเลือดโอ้ยบ้าเอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว หาหางมันหางมันอยู่นู่นครับโอเคครับไปหาหางมันก่อนแม็กมาอย่าเพิ่งสนเปลี่ยนเป้าตัวนี้หางหนอนนี่ เป็นไงโดนยิงหางเข้าไป นะจุกเลยเด้ จุกเลยเด้ โอเคครับรอบนี้แหละมันต้องตายตายไหมตายไหมตายนะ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  เย้ วู้ฮู้ตายไป เรียบร้อยนะครับผมอะไรข้างล่างวันนั้นน่ะ ชนะแล้วโอ้โหได้แร่ทองแดงด้วยนะครับเก็บ EXP เก็บของก่อน ค่อยลงไปเดี๋ยวมันขึ้นมาไม่ได้จึ๊บ ได้บล็อกแดงบล็อกทองแดงอันนี้สูตรลูกแก้วนักเวทคืออะไรก็ไม่รู้ ได้สูตร อะไรวะนั่นน่ะ สูตรลีลิกแห่งสายฟ้าคืออะไรวะ ชิบหาย เป็นสูตรเรียนเหรอ โอเคครับเราเรียนสูตรนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ โอเค เลข8สูตรกระจกมนตา สูตรของลูกแก้ว สูตรรีริกอะไรก็ไม่รู้เรียนไปแล้ว <laughs> เรียนไปแล้วทำยังไงก็ไม่รู้นะครับมีแสงตรงนี้ปึ๊บ อ้าวเข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อมันเป็นวาร์ป อ่าวปลามนะครับผม โอเคโอ้โหนี่มันโอ้โห นี่มันลุ่มน้ำอเมซอน <laughs> ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจแมปนี้กันนะครับแต่เป็น part หน้านะครับผมนะฮะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า